สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Dream Pointer นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ One Piece ภาคใหม่ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะครับที่เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้เลยนะครับสำหรับในภาคนี้นะครับจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะครับตั้งแต่ลูฟี่ออกเรือนะครับไปช่วยโซโลเจอโคบี้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศตัวเกมนี้กันเนาะนะครับในช่วงแรกๆเราเริ่มนะครับมันจะมีการสนทนานิดหน่อยนะครับผมตัดในช่วงแรกออกไปเนาะก็จะเป็นการสนทนานิดนึงแล้วทีนี้ก็จะตัดฉากตอนที่ลูฟี่ออกเรือแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับบอกเลยว่ากราฟิกแนวตั้งของเกมนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็สวยมากนะในความคิดผมนะถ้ามันเป็นแนวนอนนะมันจะเป็นอะไรที่แบบอลังการมากนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็เริ่มตั้งแต่ลูฟี่อยู่ในถังนะครับหรืออยู่ในถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นไปที่ โคบี้นั่นเองนะก็คือโดนโคบี้ เจอถังแล้วก็ขึ้นมาบนเรือใช่ไหมโคบี้เอาขึ้นหรือว่าทหารเรือเขาเอาขึ้นมาจะไม่ได้แล้วไปติดอยู่ในเรือนะแล้วก็ไปเจอโคบี้ในเรือผมก็ชอบจำเนื้อเรื่องสับสนกันนะครับนี่ก็จะมีโคบี้เข็นถังมาแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีพวกลูกเรือถามนะ ขนอะไรมานะครับเราสามารถ skip ได้นะหลังจากนั้นนะครับก็ตัดฉากเข้าการต่อสู้นะครับการต่อสู้ของเกมนี้นะครับมันจะเป็นการต่อสู้เป็นการใช้การ์ดท่าโจมตีครับเวลาเราลูดการ์ดลงไปครับมันจะเป็นการโจมตีแบบนี้ ปกติถ้าเป็นแนว action เราต้องกดโจมตีเองใช่ไหมอันนี้มันมาในแนว RPG อะครับเราต้องกดใช้การ์ดแบบนี้แล้วก็เล็งปกติ RPG แบบเดิมๆนะครับเราก็เลือก skill โจมตีใช่ไหมอันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นการ์ดเฉยๆนะเราก็เลือกการ์ดแล้วก็โจมตี target พลังพอหรืออะไรแบบนี้นะครับหลังจากจบเราก็ได้พวก item ต่างๆพวกของต่างๆนี่แล้วก็จะมีพวกฉากโคบี้นะครับเวลาที่ลูฟี่กินนู่นนี่นั่นเราสามารถ skip ได้เช่นเดิมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะตัดฉากมาสู้กับไอตัวที่เป็นบอสของเรือลำนี้ใช่ไหมนี่ชื่ออะไรไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้ทีนะแต่ร่างที่เป็นร่างผอมสวยมาก นี่ครับต่อสู้กันทีนี้เราจะได้เล่นโคบี้ด้วยนะครับก็จะมีเกจ มีช่องในการใช้ในส่วนของตัวการ์ด นี่แบบนี้เลย อารมณ์เหมือนเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นการ์ดแต่ว่ามันไม่สามารถ เดินเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ได้อะไรประมาณนั้นนะนี่มี buff ครับจัดไปไวโรนะครับ ลูฟี่รอครับ เดี๋ยวจัดสักหนึ่งกระบวนท่าครับ นี่อันนี้จะเป็นการ์ดพิเศษนะครับจะเป็นการ์ด Ultimate Skill นั่นเองท่านผู้ชมเวลาใช้การ์ดใบเนี้ย มันจะมี cutscene เท่ๆให้เราดูด้วยแบบนี้เลยนะแบบในคลิปเลย ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ ดูครับโอ้โหโดนไหมเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหลังจากจบเรือโคบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเจอโซโลของเรากันนั่นเองท่านผู้ชมครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวโซโลแล้วนะครับก็จะเป็นการพูดคุยเวลาที่เด็กเอากำปั้นมาให้เนาะ ใครดูวันพีซภาคคนแสดงบ้างนะครับพอจำเนื้อเรื่องได้นะครับคล้ายครับคาคร่าวๆนะปกติก็แบบลืมไปแบบน่าจะหมดแล้วนะวันพีซช่วงต้นนะ เริ่มฉากต่อสู้กันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะต่อสู้กับไอ้ลูกพลโทหรือเปล่ามันลูกหรือว่าพันตีหรืออะไรจำไม่ได้แล้วล่ะไอ้ที่มันถือขวานน่ะ นั่นแหละท่านผู้ชมทีนี้ก็มีการ skill เหมือนเดิมนะเกมนี้มันจะมีการแพ้ทางด้วยสังเกตดีๆนะครับสีแดงชนะสีเหลืองสีเหลืองชนะสีฟ้าหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นการแพ้ทางไอเกมแนว RPG มันจะมีพวกนี้นะครับแล้วก็ผมเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมจำไม่ค่อยได้เลยนะถ้าไม่ดูนะ <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะโจมตีไปนี่ครับ รูปแบบอื่นๆอ่ะผมว่าไม่ได้แตกต่างจาก RPG ทั่วไปนะได้แค่ตัวเกมมันเป็น วันพีซลิขสิทธิ์แท้นะครับแล้วก็ตัวภาพกราฟิกอะไรทำนองนี้แหละที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ก็ต้องรอกันต่อไปนะ โอเคโจมตีไป ปึ๊บ นี่ จัดไปวัยรุ่น โดนบ้างไหมโดนบ้างไหมโดนบ้างไหม อ่ะ รอครับ นี่โดนไปหนึ่งกระสกิดครับโดนไปหนึ่งสกิด นี่เรียบร้อยไหม มาถึงตาลูฟี่เราบ้างนะครับ skill ultimate มาแล้วนะครับใช้สิอย่าให้เสียนะ มาแล้วมาแล้ว เอาอุ้มเข้าไปครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยแบบสบายๆนะ ทีนี้ก็เหลือท่าโจมตีธรรมดานะครับโจมตีใส่ทหารเรือ ฟึบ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  นี่ เอาเฮ้ยไม่จอดอีกเหรอ เก่งไปแล้วเก่งไปแล้ว <laughs> นี่ครับก็เรียบร้อยไปเห็นไหมประมาณนี้เลยแล้วพอหลังจากจบเราก็ได้พวกไอเทมแล้วก็ของรางวัลเหมือนเดิม ทีนี้ท่านผู้ชมครับเราช่วยโซโลเรียบร้อยแล้วเนาะมันช่วยโซโลใน cutscene นั่นเองนะครับทีนี้เราได้ต่อสู้แล้วนะเป็นทีม3คนแล้ว นะต่อสู้กับไอพ่อไอตัวละครเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของโซโลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ skill การโจมตีจะโหดขนาดไหนนะเดี๋ยวรอดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกสายต่างๆในเกมนี้นั่นเองนะครับนะ มันเป็นภาษาจีนผมก็อ่านไม่ออกหรอกก็ดูรูปเอาละกันนะครับ อ่ะ buff ก่อนใช่ไหม มา buff ไปก่อน แล้วก็รอดูนะครับ skill ของโซโลครับ อีเฮ้ยภาพสวยมาก คืออยากให้มันเป็นแนวนอนอ่ะเพราะมันเป็นแนวตั้งแล้วรู้สึกว่าเล่นแล้วค่อนข้างเสียอารมณ์ <laughs> ตามความรู้สึกของผมนะ ไอ้ โดนเข้าไป อ่ะจัดไปวัยรุ่น1โบกครับ1โบกครับจัดไป1โบก จัดไปอีก1โบกไหม นี่ ตาเขาโจมตีนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่โดนอีกแล้ว นะเดี๋ยวรอดูนะครับ skill ultimate มาแล้วนะครับจัดไปโซโลครับผมนี่ คือมันเท่จริงๆนะ เอาเรื่องอ่ะยังรู้สึกเสียดายที่เกมมันเป็นแนวตั้งเลยท่านผู้ชมครับถ้ามันเป็นแนวนอนนะมันจะค่อนข้าง perfect เลยนะ ดูครับ การ์ดมาเต็มเลยนะทีนี้ถ้าโจมตีต่างๆมาโคตรเยอะเลยนะ skill ultimate สิถ้าแบบนี้นะยังมี skill ultimate จัดไปวัยรุ่นโดนเข้าไปครับผมลอยไปสิ แต่ตัวก็ยังอยู่ตรงนี้นะยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> อะไรกันวะเนี่ยคือโจมตีไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า รถยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย อ่ะรอครับจัดไปอีกนี่ลูฟี่ซัดเข้าไปอีก รอครับจัดไปอีก จัดไป โจมตีได้หรือเปล่าถ้าโจมตีได้ก็จัดไปนะครับนะสลับกันบ้างนะเหมือนติด stun เลยมึนอยู่ ติดสถานะมึนงงไม่สามารถโจมตีได้ตอนนี้ก็เป็น turn ของเราครับ buff ก่อนหนึ่งรอบ จัดไปวัยรุ่นครับจัดไป นี่ skill อย่างสวยอะ่ะ คือ skill มันดูเท่แล้วก็ดูอลังการมากๆเลยนะ นี่ เรียบร้อยไหม โอเค จัดไปวัยรุ่น จัดไป นี่ก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของตัวเกมนี้เนาะเอาเป็นว่าวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ